มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปอพูดแล้วเรื่องเสียงปริศนา เอาเพื่อนมานี่ เป็นไปตามคาดค่ะ จากกรณีในโลกออนไลน์คลิปดังกล่าวที่มีชาวเน็ตเรียกว่าหูดีมากๆนะคะ ได้ยกขึ้นมาเป็นประเด็นอีกครั้ง เพราะมีการฟังซ้ำแล้วทำให้หลายคนในโลกโซเชียลบอกว่า ได้ยินเสียงในคลิปนะคะ เหมือนมีเสียงผู้ชายพูดว่าเอาเพื่อนมานี่ หลังจากท่อนที่แตงโมร้องว่าจะเป็นลมโอบเธอเมื่อร้อนใจ นอกจากนั้นยังมีคนได้ยินแตงโมพูดขณะจับผมตัวเองนะคะว่า ดูความเก่งของนะ ใช้หลอดมัด จากนั้นได้ยินเสียงอีกเสียงเหมือนผู้หญิงพูดขึ้นมาว่า โมมันพูดยาก โดยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 นะคะ จะมีการนำไปสอบสวนดูรายละเอียดอีกครั้งค่ะ ล่าสุดเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าว ได้ออกมาโพสต์ถึงกรณีดังกล่าวนะคะ โดยได้ระบุข้อความว่าปอ บอกไม่ได้ยินเสียงปริศนาท้ายคลิปแตงโม ไม่เชื่อว่าเอาเพื่อนมาจะเป็นเสียงประสงค์ร้าย ปอบอกกับหนุ่มกรรชัยค่ะ กรณีเสียงท้ายคลิปสุดท้ายของแตงโมว่า ตนไม่ได้ยินเสียงนี้ในวันนั้น แต่จากเหตุการณ์นี้ตนไม่เชื่อว่าจะเป็นเสียงประสงค์ร้าย ไม่คิดว่าเสียงนี้ทำให้แตงโมรู้สึกไม่ดี เพราะหลังจากนั้นช่วง 4 ทุ่ม คลิปนี้ช่วงเวลา 2 ทุ่ม 26 นาที แตงโมเองยังถ่ายรูปกับกระติกด้วยอารมณ์ที่ดีและปกติค่ะ ปอพูดแล้วนะคะ เรื่องเสียงปริศนา เอาเพื่อนมานี่ เป็นไปตามคาด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ